71 ปี อดีตทหารที่ทุกคนคิดว่าหมดสภาพแล้วแต่คืนนี้เขากลับลุกขึ้นสู้ ศัตรูรายล้อมกระสุนกำลังจะหมดและศัตรูตัวจริงเพิ่งเผยตัว แต่สิ่งที่พวกมันไม่รู้คือเขามีแผนบางอย่าง ไฟ กระสุน และเลือดจะปิดฉากค่ำคืนนี้ยังไง เมื่อมาเฟียคิดว่าได้ชัยชนะ แต่มันอาจเป็นคืนสุดท้ายของพวกมันเอง เปลวไฟความลับที่ถูกเก็บงำกับแผนลับของอดีตทหารวัย 71 ปี เปลวไฟ ห้ามพลาด เพราะตอนจบมันจะทำให้คุณอึ้งจนลืมหายใจ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นกลางดึก วิชัยลืมตาเขาหยิบมันขึ้นมาสายเรียกเข้าเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก พวกมันมาแล้ว เสียงแหบพร่าดังขึ้นก่อนสายจะถูกตัด ลมกลางคืนเย็นเยือกเขาขยับมือไปที่ปืนเก่าใต้หมอน เงามืดเคลื่อนผ่านนอกหน้าต่าง แม้สายตาจะฝ้าฟางแต่สัญชาตญาณไม่เคยลืมเลือน เสียงฝีเท้าเบาๆบนกรวดนอกบ้าน เขาขยับตัวช้าๆปลดเซฟปืนกลิ่นดินปืนเก่าติดมือ ไฟถนนกระพริบวูบวาบเงาดำสามคนเคลื่อนใกล้ประตู เสียงโลหะเสียดสีบานประตูถูกงัด หัวใจเต้นหนักแต่จิตใจสงบนิ่ง เขานับหนึ่ง สอง เสียงกระจกแตกเงาเคลื่อนผ่านเข้ามา วิชัยเหนี่ยวไกปัง เสียงปืนก้องสะท้อน ร่างหนึ่งล้มลงเสียงร้องเจ็บปวดดังขึ้น อีกสองคนกระโจนไปด้านข้างหลบเข้าที่กำบัง วิชัยขยับตัวไปที่มุมห้องพิงกำแพง เสียงหายใจหอบของคนร้ายดังลอดเงามืด ไอ้แก่ มึงคิดว่าจะรอดเหรอ เสียงหนึ่งดังขึ้น วิชัยไม่ตอบสัมผัสเหงื่อเย็นบนหน้าผาก เขาเอื้อมมือไปเปิดลิ้นชักกลิ่นบุหรี่เก่าคละคลุ้ง สายตาสะดุดกับบางสิ่งที่เขาเก็บไว้มานาน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง พวกมันสะดุ้งหันขวับไปมองหน้าจอที่สว่างวาบ เบอร์เดิมเบอร์ปริศนา ใครวะ เสียงพวกมันตะโกน มือวิชัยกำปืนแน่นเขารู้ว่านี่เป็นโอกาสเดียวของเขา ยูเซตเสียงโทรศัพท์ยังดังไม่หยุด พวกมันลังเลไม่กล้ารับสาย เงาสะท้อนบนหน้าจอเผยให้เห็นใบหน้าซีดเผือดของคนร้าย รับสิวะ อีกคนกระซิบเสียงสั่น มือสั่นระริกเอื้อมไปกดรับ พวกมึง อยู่ผิดที่ผิดเวลา เสียงในสายเย็นเยียบ หัวใจของพวกมันแทบหยุดเต้น เสียงลมหายใจหนักดังลอดสายคล้ายเสียงใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังพวกมัน พวกมันหันขวับกวาดตามองไปรอบห้อง ไม่มีใครนอกจากเงาของตัวเองและ เสียงฝีเท้าเบาๆจากหลังบ้าน ขนลุกชันความหนาวเย็นแทรกผ่านกระดูก ออกไปจากที่นี่ เสียงในสายพูดอีกครั้ง หนึ่งในคนร้ายเหวี่ยงปืนขึ้นเล็งไปรอบตัว แต่มันเร็วไปวิชัยก้าวออกจากเงามืด ปัง เสียงปืนของวิชัยดังขึ้นอีกครั้ง กระสุนพุ่งเจาะไหล่คนร้ายปืนในมือมันร่วงลงพื้น อีกคนตะโกนลั่นรีบหันกลับไปที่ประตู แต่วิชัยขยับเร็วกว่า เขาถีบโต๊ะไปขวางเสียงไม้กระแทกพื้นสะเทือนทั้งห้อง ไปกันเถอะโว้ย คนสุดท้ายกรีดร้อง พวกมันพุ่งไปทางหน้าต่างกระโจนออกไปในความมืด เหลือไว้เพียงเสียงลมหายใจของวิชัยกับโทรศัพท์ที่ยังคงเปิดสายอยู่ เขาค่อยๆหยิบมันขึ้นแนบหู ใคร เสียงเขาแหบพร่า ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงกระซิบเบาๆจะดังขึ้น ยังไม่จบ พวกมันจะกลับมา วิชัยกำโทรศัพท์แน่น เหงื่อเย็นซึมตามฝ่ามือเสียงในสายเงียบลงเหมือนจงใจให้เขาครุ่นคิด สายตาเขากวาดมองรอบห้องเงาร่างของคนร้ายที่ล้มอยู่ยังขยับไหว เลือดไหลนองพื้นชายคนนั้นกัดฟันพยายามเอื้อมมือไปคว้าปืนที่ตกอยู่ไม่ไกล วิชัยไม่ลังเลเขายันตัวลุกขึ้นใช้ปลายเท้าเตะปืนกระเด็นไปอีกทาง อย่าขยับน้ำเสียงของเขานิ่งและเย็นเยียบ ชายคนนั้นหายใจหอบดวงตาฉายแววหวาดกลัว โทรศัพท์ในมือวิชัยยังคงเปิดสายอยู่ เสียงลมหายใจหนักจากปลายสายดังขึ้นอีกครั้งก่อนเสียงกระซิบแผ่วเบาจะตามมา ระวังหน้าต่าง หัวใจวิชัยกระตุกวูบ เขาหันขวับไปมอง แสงไฟถนนส่องทะลุผ้าม่านเงาดำตะคุ่มเคลื่อนอยู่ข้างนอก เขาไม่รอช้าก้าวถอยหลังไปหยิบปืนขึ้นประทับแนบอก ลมหายใจช้าลงสมาธิแน่วแน่ กระจกหน้าต่างสะท้อนภาพบางอย่าง เงาร่างสูงใหญ่กำลังเล็งปืนมาที่เขา ปัง เสียงปืนดังทะลุความเงียบ กระสุนพุ่งทะลุกระจกเศษกระจกแตกกระจายวิชัยพุ่งตัวหลบไปด้านข้าง แรงกระแทกทำให้เขากระแทกกับโต๊ะเจ็บแปลบไปทั่วร่าง โทรศัพท์ร่วงลงพื้นเสียงปลายสายยังคงดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ตอนนี้ พวกมันรู้แล้วว่าคุณยังฆ่าไม่หมด วิชัยกัดฟันพยายามยันตัวขึ้น เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาประตูหลังบ้านถูกกระแทกอีกครั้ง เขาไม่มีเวลาคิดมากมือคว้าปืนแน่นเลื่อนตัวไปหลบหลังโซฟา เงาดำทะมึนปรากฏตรงหน้าต่างปืนของมันยังเล็งมาทางเขา ลมหายใจของวิชัยหนักขึ้นแต่มั่นคง สมองของเขาประเมินสถานการณ์อย่างรวดเร็ว ประตูหน้าถูกปิดตายหนีไปไม่ได้ อีกไม่นานพวกมันจะกรูกันเข้ามา โทรศัพท์ที่ร่วงอยู่พื้นสั่นไหวอีกครั้ง หน้าจอสว่างวาบเบอร์เดิมเบอร์ปริศนา เขาหยิบมันขึ้นมานิ้วโป้งกดรับสาย ฉันให้เวลาคุณ10 วินาที เสียงปลายสายเอ่ยเบาๆ วิชัยขมวดคิ้ว ให้เวลาทำอะไร ฆ่าพวกมันให้หมด เสียงกระแทกประตูดังลั่นคนร้ายบุกเข้ามา เวลาของเขาหมดแล้ว ปัง ปัง เสียงปืนดังสนั่นเงาร่างพุ่งเข้ามาในบ้านพร้อมประกายไฟจากกระบอกปืน วิชัยซ่อนตัวต่ำลมหายใจช้าและนิ่ง สายฝนเริ่มโปรยลงมานอกหน้าต่างเสียงหยดน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ 1 2 เสียงฝีเท้าเข้าใกล้มากขึ้น 3 4 เขากระชับปืนจับจังหวะของศัตรู 5 เขาลุกพรวดขึ้นจากที่กำบัง ปัง เสียงปืนของเขาดังก่อนใครร่างแรกทรุดลงทันที อีกสองคนชะงักตะโกนลั่นกระหน่ำยิงสวนกลับมา วิชัยพุ่งตัวหลบพลิกโต๊ะเป็นที่กำบัง เศษไม้กระเด็นกระจายเสียงปืนยังคงดังต่อเนื่อง เสียงปลายสายยังดังผ่านโทรศัพท์ที่ตกอยู่ใกล้ๆ4 วินาทีสุดท้าย วิชัยรู้ว่าเขาต้องจบเรื่องนี้ตอนนี้ก่อนที่พวกมันจะจบเขาแทน วิชัยกัดฟันแน่นลมหายใจของเขาหนักขึ้น เสียงกระสุนพุ่งทะลุโต๊ะเศษไม้แตกกระจายกลิ่นดินปืนลอยคละคลุ้งในอากาศ มือเขากระชับปืนมั่นเสียงจากปลายสายยังคงก้องในหัว4 วินาทีสุดท้าย ไม่มีเวลาคิดอีกแล้ว เขากะจังหวะเสียงฝีเท้าของพวกมันเคลื่อนเข้ามาใกล้ 1 เขากระโจนออกจากที่กำบังลั่นไกทันที ปัง ร่างหนึ่งล้มลงหยาดเลือดสาดกระเซ็นบนผนังสีซีด 2 อีกคนหันขวับมาแต่ช้าไป ปัง กระสุนพุ่งทะลุอกร่างนั้นทรุดลงพร้อมเสียงหายใจเฮือกสุดท้าย 3 เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นในความมืด ปืนของเขากระสุนหมด แววตาวิชัยหดแคบขณะที่เงาสุดท้ายก้าวออกจากเงามืด ชายร่างสูงใหญ่ปืนพกจ่อมาที่เขา 4 วิชัยขยับมือไปที่ซองกระสุนแต่ไม่เร็วพอ ปัง เสียงปืนดังสนั่นร่างของวิชัยสะดุ้งไปด้านหลัง แต่ไม่ใช่จากกระสุนของศัตรู เงาร่างนั้นทรุดลงแทบเท้าเลือดไหลเป็นสาย เสียงกระสุนนั้นไม่ได้มาจากเขา มันมาจากหน้าต่าง วิชัยหันไปมอง ชายในเสื้อโค้ทยืนอยู่กลางสายฝน มือยังถือปืนปลายกระบอกมีควันจางๆ แสงไฟริมถนนส่องให้เห็นใบหน้า ใบหน้าที่วิชัยไม่เคยลืม เสียงปลายสายยังคงเปิดอยู่โทรศัพท์ตกอยู่ข้างกายเขา ฉันบอกแล้ว พวกมันจะกลับมา วิชัยมองชายแปลกหน้าดวงตาทั้งคู่สบกันในความเงียบ ฝนยังคงตกหนักเสียงลมหายใจของเขาและศัตรูที่ล้มลงเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในค่ำคืนนี้ เสียงฝนกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ วิชัยยังจ้องชายคนนั้นดวงตาฉายแววสงสัย เขาไม่รู้จักชื่อไม่รู้ว่ามันเป็นใคร แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ชายคนนี้ไม่ได้มาที่นี่โดยบังเอิญ เสียงปลายสายเงียบลงในที่สุดก่อนตัดขาดไป ชายในเสื้อโค้ทลดปืนลงพลางเดินช้าๆเข้ามาใกล้ รองเท้าหนังของเขากระทบแอ่งน้ำเสียงดังก้องในความเงียบ นายเป็นใคร วิชัยถามน้ำเสียงแข็งกร้าว ชายคนนั้นหยุดหรี่ตามองก่อนพูดขึ้นเบาๆ คนที่เคยช่วยนาย และคนที่นายเคยช่วย วิชัยขมวดคิ้วสมองพยายามประมวลผล อดีตของเขายาวนานเต็มไปด้วยเลือดและสงคราม เขาฆ่าคนไปมากมายและเคยช่วยชีวิตใครบางคนไว้เช่นกัน แต่ใครกันที่กลับมายืนอยู่ตรงหน้าเขาในคืนนี้ เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้องไล่หลัง ชายคนนั้นมองร่างไร้ลมหายใจของศัตรูรอบห้องก่อนถอนหายใจ พวกมันยังไม่หมด เขากล่าวเสียงเรียบ วิชัยหรี่ตามือยังคงกระชับปืนแม้ว่ากระสุนจะหมดไปแล้วก็ตาม หมายความว่ายังไง ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นสบตาเขา ฉันไม่ได้เป็นคนเดียวที่มาตามหานายคืนนี้ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นในระยะไกล ไฟหน้ารถหลายคันพุ่งเข้ามาฝ่าเม็ดฝนและความมืด แสงไฟสะท้อนบนใบหน้าของวิชัย หัวใจของเขากระตุกวูบ มันยังไม่จบจริงๆ พวกมันกลับมาแล้ว และคราวนี้พวกมันมาเป็นฝูง วิชัยกำปืนแน่นแม้รู้ว่ากระสุนหมด ลมหายใจของเขาหนักขึ้นขณะที่เสียงเครื่องยนต์ดังใกล้เข้ามา แสงไฟหน้ารถกระทบหน้าต่างเงาของคนหลายคนเคลื่อนไหวอยู่ข้างนอก ชายในเสื้อโค้ทยืนนิ่งสายตาของเขามองออกไปด้านนอกอย่างเยือกเย็น พวกมันมากันเยอะกว่าที่คิด เขาพูดเสียงเรียบ วิชัยหันไปมองชายคนนั้นอีกครั้ง นายเป็นใครกันแน่ ชายคนนั้นเหลือบตามองเขาก่อนตอบสั้นๆ คนที่เคยเป็นหนี้บุญคุณนาย วิชัยพยายามนึกย้อนกลับไปในอดีต ภาพในความทรงจำพร่าเลือนเสียงปืนเสียงระเบิดกลิ่นดินปืนและเลือด เขาเคยช่วยคนมากมายในสนามรบแต่ใครกันที่กลับมาตอบแทนเขาในค่ำคืนนี้ เสียงยางบดถนนดังขึ้นรถคันแรกจอดสนิทหน้าบ้านของเขาถูกแสงไฟส่องจนสว่าง ประตูรถเปิดออกร่างของชายคนหนึ่งก้าวลงมา สูทสีดำสนิทรอยสักพาดเต็มแขนมือขวากำปืนแน่น ไอ้แก่วิชัย ชายคนนั้นเอ่ยเสียงเย็น คืนนี้ มึงหนีไม่รอดแล้ว วิชัยหรี่ตามือเลื่อนลงไปหยิบซองกระสุนสำรอง เขายังไม่ได้ใช้มันในคืนนี้และตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องใช้แล้ว ชายในเสื้อโค้ทก้าวมายืนข้างเขาช้าๆ มีปืนสำรองไหม เขาถาม วิชัยยิ้มมุมปากก่อนจะโยนปืนพกกระบอกหนึ่งให้ ชายคนนั้นรับไว้ได้อย่างง่ายดายพลิกกระบอกปืนตรวจสอบกระสุน จากนั้นเงยหน้ามองไปยังฝูงศัตรูที่กำลังย่างสามขุมเข้ามา เสียงฝนตกหนักขึ้นลมพัดกรรโชกผ่านบ้านเก่าๆของวิชัย ถ้าอย่างนั้นชายในเสื้อโค้ทพูดขึ้นก่อนปลดเซฟปืน เรามาฆ่าพวกมันให้หมดกันเถอะ เสียงฟ้าผ่ากระหึ่มสนั่น และในเสี้ยววินาทีนั้น ปัง เสียงปืนของวิชัยดังขึ้นก่อนใคร การต่อสู้ครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว ปัง ปัง เสียงปืนของวิชัยและชายในเสื้อโค้ทดังสนั่น กระสุนพุ่งฝ่าเม็ดฝนเจาะเข้าเป้าหมายอย่างแม่นยำ ร่างแรกทรุดลงเลือดสาดกระเซ็นไปบนฝากระโปรงรถ คนอื่นๆตะโกนลั่นกระจายตัวหาที่กำบัง เสียงฝนตกกระทบหลังคาผสมกับเสียงปืนที่ดังต่อเนื่อง ซ้าย ชายในเสื้อโค้ทร้องเตือน วิชัยหันขวับลั่นไกทันที ปัง ชายที่โผล่พ้นจากท้ายรถกระเด็นล้มลงปืนในมือหลุดกระเด็น ขวา คราวนี้วิชัยเป็นฝ่ายเตือน ชายในเสื้อโค้ทหมุนตัวปล่อยกระสุนพุ่งเข้าหัวอีกคนอย่างเฉียบขาด ศัตรูล้มไปกองกับพื้นความเงียบชั่วขณะปกคลุมสนามรบชั่วครู่ แต่มันไม่ได้นานนัก เสียงกลไกบางอย่างดังขึ้น คลิก วิชัยชะงักหูของเขาจับเสียงได้ทันที เสียงที่คุ้นเคยเสียงของลูกระเบิดสลักถูกปลด ระเบิด หมอบลง เขาตะโกน ลูกระเบิดถูกขว้างเข้ามาทางหน้าต่างหมุนติ้วกลางอากาศ ชายในเสื้อโค้ทคว้าตัววิชัยพุ่งลงกับพื้นทันที ตูม แรงระเบิดกระแทกใส่ร่างพวกเขาเศษไม้เศษกระจกปลิวว่อน บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนไฟในห้องกระพริบติดติดดับดับ เสียงหูอื้อดังในศีรษะของวิชัย เขาพยายามยันตัวขึ้นมองไปรอบๆผ่านม่านควัน ชายในเสื้อโค้ทยังอยู่แต่ดูเหมือนจะโดนแรงระเบิดไปเต็มๆ เลือดไหลซึมจากบาดแผลที่แขนของเขา แต่วิชัยไม่มีเวลาหยุดคิดนาน เพราะตอนนี้เงาของใครบางคนกำลังก้าวเข้ามาในซากบ้านที่พังยับ รองเท้าหนังสีดำเหยียบผ่านเศษกระจกอย่างมั่นคง เสียงปรบมือเบาๆดังขึ้น เก่งกว่าที่คิดนะ วิชัย วิชัยเงยหน้าขึ้นดวงตาแข็งกร้าว ร่างสูงใหญ่ของชายในสูทดำปรากฏชัด มันคือหัวหน้าแก๊งมาเฟียตัวจริง ชายคนนั้นมองเขาด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่ตอนนี้หมดเวลาเล่นสนุกแล้ว วิชัยรู้ทันทีนี่คือศัตรูที่แท้จริง และคืนนี้อาจเป็นคืนสุดท้ายของเขา วิชัยลุกขึ้นช้าๆมือยังคงกระชับปืนแม้ว่ากระสุนจะเหลือไม่มาก ชายในสูทดำก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความมั่นใจ แกสู้ไปก็ไม่มีทางรอด น้ำเสียงของมันราบเรียบ รอบตัวมีลูกน้องอีก4 คนปืนทุกกระบอกเล็งมาที่เขา ชายในเสื้อโค้ทขยับตัวลมหายใจหนักแขนของเขาเปื้อนเลือดแต่ดวงตายังนิ่งสงบ วิชัย เขาเอ่ยเสียงแผ่ว นายยังมีแผนไหม วิชัยเหลือบมองรอบตัวประเมินสถานการณ์4 คน1หัวหน้า และเขากับกระสุน3 นัดสุดท้าย ไม่มีที่กำบังไม่มีเส้นทางหนี แต่เขาไม่คิดจะหนีอยู่แล้ว ชายในสูทดำถอนหายใจ ฉันจะให้โอกาสสุดท้าย มันก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดดวงตาจ้องตรงมาที่เขา เข้าร่วมกับฉันซะแล้วฉันจะปล่อยนายไป วิชัยหัวเราะเบาๆส่ายหน้า ฉันอายุ 71 ปีแล้ว เขาพูดเสียงเรียบ แก่เกินไปจะเป็นลูกน้องใคร ชายในสูทขมวดคิ้วสีหน้ามืดลง งั้นก็เลือกความตาย มันยกมือขึ้นเป็นสัญญาณให้ลูกน้องเตรียมยิง แต่วิชัยขยับก่อน ปัง กระสุนแรกพุ่งทะลุหัวใจของลูกน้องคนแรกร่างมันทรุดลงทันที ปัง กระสุนนัดที่สองเจาะเข้ากลางหน้าผากของอีกคนเลือดสาดเต็มพื้น ลูกน้องที่เหลือตะโกนรีบยกปืนขึ้นเล็ง แต่ชายในเสื้อโค้ทก็ขยับพร้อมกัน ปัง ร่างของศัตรูคนที่สามล้มลงกับพื้นปืนในมือกระเด็นไป แต่เสียงปืนของศัตรูก็ดังขึ้นเช่นกัน ปัง กระสุนพุ่งเข้าไหล่ของชายในเสื้อโค้ทร่างเขาเซถอยหลัง วิชัยหันขวับเห็นชายในสูทดำยังยืนอยู่ปืนในมือมันเล็งมาตรงเขา หมดกระสุนแล้วสินะ มันแสยยิ้ม วิชัยมองปืนในมือเหลือกระสุนนัดสุดท้าย เขาสูดลมหายใจเข้าลึก ใช่ เขาพูดเบาๆ แต่ฉันไม่ต้องใช้มันเพื่อฆ่าแก ชายในสูทดำขมวดคิ้ว หมายความว่ายังไง เสียงแหลมบางอย่างดังขึ้นจากหลังบ้าน ติ๊กติ๊ก ดวงตาของวิชัยฉายแววอันตราย หมายถึงแกต่างหากที่หมดเวลา ชายในสูทหันไปมองทันทีดวงตาเบิกกว้าง ตูมมมม แรงระเบิดทำให้บ้านทั้งหลังสะเทือนเสียงกระจกแตกกระจายฝุ่นตลับอวน ชายในเสื้อโค้ทกระโจนเข้าหาวิชัยทั้งคู่พุ่งออกจากบ้านที่เริ่มถล่มลงมา เสียงโครงสร้างบ้านแตกร้าวดังต่อเนื่องเปลวไฟจากระเบิดลุกโชน วิชัยหอบหายใจกุมแขนที่บาดเจ็บสายตาจับจ้องไปยังซากบ้านที่กำลังมอดไหม้ ไม่มีเสียงใดดังออกมาจากข้างใน ไม่มีวี่แววของชายในสูทดำอีกต่อไป ทุกอย่างเงียบลง ฝนยังคงโปรยปรายแต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงปืนไม่มีเสียงตะโกนไม่มีเงาของศัตรูอีกแล้ว ชายในเสื้อโค้ทลุกขึ้นช้าๆมองไปยังวิชัย นี่คือแผนของนายสินะ วิชัยยิ้มมุมปาก ฉันบอกแล้วว่าฉันแก่เกินไปจะเป็นลูกน้องใคร ชายในเสื้อโค้ทหัวเราะเบาๆก่อนจะพยุงตัวเองขึ้น แล้วจากนี้ นายจะไปไหน วิชัยทอดสายตามองฟ้าค่ำคืน เขาไม่รู้อนาคตแต่มีสิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ คืนนี้จบลงแล้ว และเขายังมีชีวิตอยู่ ไปที่ที่พวกมันหาไม่เจอ เขาตอบ และถ้ามันยังตามมา ชายในเสื้อโค้ทยิ้มเล็กๆก่อนพูดต่อแทน เราก็ฆ่าพวกมันให้หมดอีกครั้ง วิชัยพยักหน้าก่อนเดินจากไป แสงไฟจากซากบ้านที่ลุกไหม้ยังคงสว่างอยู่ในสายฝน ทิ้งร่องรอยของค่ำคืนที่ไม่มีวันถูกลืม จบ